เชี่ยกูลืมชื่อโรงแรม โรงแรมชื่ออะไรวะ เออ <laughs> วันดาซินเดอเออช่างมันเถอะทุกคน เออแหละก็ตอนนี้ข้าก็อยู่ที่โรงแรมใช่ปะ ก็นี่แหละ ข้าก็จะแช่น้อง bath bomb เฮีย bath bomb อยู่ไหน นี่นี่คือน้อง bath bomb ทุกคน มันคือยี่ห้ออะไรวะ เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> จริงทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าทุ่มสี่สิบเก้านะครับ เด็กน้อยอายุสิบเก้าคนจะนอนได้แล้ว ใช่คน ข้าจะมารีวิวห้องน้ำ <gasps> สวยมาก Amazing Thailand ไม่เคยเกิดมาเห็นเลย นี่คือน้ำที่เปิดทิ้งไว้ อุณหภูมิ เก้าสิบ องศาทุกคนเราเล่นได้เลย แล้วก็วันนี้ที่เปิดน้ำทิ้งไว้เพราะว่าเขาจะมาแช่ไอ้ bath bomb มันเป็นของยี่ห้อรัดเฟส ไม่มีสปอนเซอร์ครับสำหรับ subscribe หกวิว เอ้ย sub อ่ะ subscribe ผู้ติดตามหก subscribe subscribe มีหกคน เออพูดอย่างนี้ดีกว่าเออนั่นแหละทุกคน แล้วก็จะมาแกะกัน นี่ อันนี้มันซื้อมาเป็นเดือนแล้วมั้งเออใช่เป็นเดือนแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ใช้ เราจะมาใช้กันแล้วทุกคน อืมมันสวยมากเลยอะ เน็ตครบ ตกกระจายดู ว้าว เอออีกอย่างนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ยังไม่เคยใช้ จะลองใช้แล้วกัน เอ้ย จุ๊บอุ้ยเฮียพอเฮีย เฮ้ยเฮียสวยสัตว์รัสเซีย ห้องเราจะไม่พูดคำหยาบลืมไป อืมอย่างสวยอ่ะ โอเค ลูกอะตั้งแพงก็ต้องสวยแหละ อืม ว้าว ว้าว กลายเป็นก้อนอึเลยคนมันเหมือนอึเลย เฮ้ยโคตรสวยเลย ไม่คิดว่าจะสวยด้วย เห็ดโครกสวยมากว้าว วันนี้จะนอนในนี้ทุกคนตื่นมาก็ตายแล้ว เราเล่น เออทุกคนก็ประมาณนี้แหละ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอปิดนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็จะเป็น episode หนึ่งเหมือนเดิม แต่ว่าเป็น part สองครับทุกคน ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับ ฝากกดถูกใจด้วยปั๊มไลค์เข้าใจไหมให้กับยูทูบเบอร์หน้า หน้าใหม่โง่ๆคนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ไปนอนละ เอ้ย ไปอาบน้ำแล้วครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ